ในนามของผู้บริหารนะครับแล้วก็เพื่อนพนักงานทุกคนนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสามสิบสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยสามทศวรรษกว่าๆแล้วนะครับผมก็เชื่อมั่นว่ามีแรงขับเคลื่อนจากทุกท่านนั่นแหละที่ทำให้เราอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้สำหรับสหการประมูลประมูลไปได้เอกสารได้เล่มได้ทุกอย่างครบใช่ไม่ใช่ครับ ใช่ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันในงานในวันนี้กิจกรรมที่เราตั้งใจได้จัดขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งใจมอบสิ่งดีๆให้กับทุกคนนะครับคำมั่นสัญญาที่เราให้ไว้เราไม่เคยลืมครับเราถือคุณภาพของการประมูลเพราะว่าความสำเร็จของท่านมันคือความภูมิใจสูงสุดของเราเพราะว่าเราเป็นที่หนึ่งเรื่องประมูลนะครับ
สหการประมูล ที่หนึ่งเรื่องประมูล